สวัสดีครับ วันนี้นิดนึงนะผมพอดีเจ็บคอมาหลายวันเลยนะครับ หลังจากที่เป็นหวัดแล้วนะ ก็นิดนึงนะครับในเรื่องค่าแรงงานทำโครงหลังคาพร้อมมุงนะครับ งานบ้านๆนะครับ คือแถวบ้านผมว่าคิดกันยังไงบ้างแบบไหนบ้างนะครับ คืออันนี้เป็นของ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับผมแถวอุดรธานีนะครับ ที่อื่นก็อาจจะมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกัน ราคาก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม คืออันนี้ของทีมงานเราเองนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยบ้านโนนสะอาดตำบลคอนสายอำเภอกู่แก้วอุดรธานีเนี่ย เขาจะคิดกันอย่างนี้นะครับ ช่างรุ่นก่อนเขาจะคิดกันไว้ มันก็เลยสืบทอดกันมา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คิดกันเป็นตารางเมตรกันหมดนะครับ ส่วนใหญ่ คือเมื่อก่อนเนี่ย จนปัจจุบันก็ยังมีนะครับ คือช่างเนี่ยจะคิดตามจำนวนเสา คือรายละเอียดก็จะมีขุดหลุมเทลีน ตั้งเสาสำเร็จ ขึ้นโครงหลังคา ตีเชิงชายแล้วก็มุงหลังคาติดรอบ ก็คิดเป็นจำนวนเสานะ สมมติบ้านเราเนี่ย เสา15ต้นก็ไปคูณกับจำนวนเงินที่ตกลงกัน สมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้นละ1,500นะครับ ก็เอาไปคูณเลย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 1,700 ถึง 2,000 บาทประมาณนี้นะครับ เราก็ไปคูณเอากับจำนวนเสา บ้านเราเสา10ต้น12ต้นอะไรก็ว่ากัน แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างตกลงกันเองนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่เราก็จะเหมากันเป็นตารางเมตรนะครับช่างก็เป็นรุ่นใหม่ๆนะ ก็อย่างของผมเองนะครับ ผมจะจ้างทีมงานผมเนี่ยตัดเหมานะครับ คือถ้าเป็นทรงโมเดิร์นนะ ขึ้นโครงเนี่ยก็ขึ้นโครงเหล็กนะ พร้อมทาสีกันสนิมนะครับผม ก็ตารางเมตร150ถึง180 บาทนะครับ แล้วแต่ความยากง่าย ส่วนติดเชิงชายเนี่ยคิดตามยาวนะครับผม คิดตามยาวก็คือยาวกี่เมตรก็คิดเท่านั้นราคา80 บาทถึง100 บาทนะครับผม ส่วนมุงหลังคาตารางเมตรนะครับผม45ถึง50 บาทนะครับ รวมติดครอบนะครับผม ก็ประมาณนี้ แล้ว ท่านอื่นนะครับผมท่านอื่นจะมีวิธีคิดแบบไหนอันนั้นผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย แต่บ้านผมเนี่ยเขาจะเหมากันต้นหนึ่งประมาณ 1,500 บาท ซึ่งหลังคาก็จะมีทั้งสังกะสี แล้วก็ ตัวกระเบื้องลอนคู่เมทัลชีทนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านก็เปลี่ยนรูปทรงก็จะเป็นทรงโมเดิร์นหมาแหงนซะส่วนใหญ่งานบ้านๆนะครับผมก็มีทรงจั่วบ้างทรงนอร์ดิกอะไรก็แล้วแต่ แต่เรื่องราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับความยากง่าย และความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับผมตกลงกันนะครับผมแล้วเรื่องรายละเอียดงานมีอะไรบ้างนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าที่เขาเหมากันเป็นต้นเนี่ยไม่รวมเทคานไม่รวมเทพื้นนะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับผมส่วนเดี๋ยวนี้ของผมเนี่ยผมจะให้ลูกน้องผมเนี่ย เหมาเป็นตารางเมตรนะครับ ก็คือ ตัวขึ้นโครงอย่างที่ผมว่านะครับ150ถึง180 บาทต่อตารางเมตรนะครับ คืออันนี้ต่อตารางเมตรนะชายคายื่นเท่าไหร่ก็วัดรวมไปเลยนะครับผมส่วนเชิงชายวัดตามความยาวเมตรละ80ถึง100 บาทนะครับก็ไปบวกลบคูณหารนะครับมุงหลังคา45ถึง50 บาทอันนี้พร้อมติดรอบด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลอนคู่หรือเมทัลชีตนะผมประมาณนี้ลอนคู่ก็จะแพงกว่านิดนึงนะผมก็สูสีกันเราแต่ว่าท่านอื่นนี่อาจจะจ้างถูกจ้างแพงกว่าผมอันนั้นไม่ทราบ แต่ว่าเรื่องตัวเลขก็ไปบวกลบคูณหารดูนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ